สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คน อันเป็นที่ฮักและเคารพของโลกของเผิ่ง ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่งโลกที่มีแต่ความม่วนความซื่นความแซ่บความนัวฮักแพงแบ่งปันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขคนกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ถามไถ่ถามถึงอาการของแม่ของของพ่อใหญ่เผิ่ง ออกโรงพยาบาลแล้วก็เลยสิมาฉลอง ซี้น มีแต่แนวมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ ซี้นก็มาจากเรณู นี่ฉลองจักหน่อย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในช่องโลกของเผิ่งเนี่ยมา กินทนตัวบาดมันยังไหล ตรวจจักบาทก่อน <laughs> แก้วแรกฉลองฉลอง ขออนุญาตบาดคำ ได้ที่แล้ว โอ้ สามสิบกี่พันตับพี่น้องเอ้ย ผมจากบาทก็น่า มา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 เด้อกินน้ำกัน กินแซ่บนอนรับเท่านั้นล่ะบ้านเฮาเนาะ อืม ขมบ่พอ ผักใส่นะ คนก็สิว่าผัก มะละ มะละนี่มันเกิดมาในรุ่น ที่นี่นั่นผักใส่ ผักใส่ผักใส่ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องผ่านไปผ่านมาเฮียนติดทาง ใส่ผักใส่ของผม อืม พริก พริกอ่อน นี่ประมาณ อืม มะเขือกรอบ ผักบัว แจ่วของผม บีสดๆบีแท้ๆ <coughs> บีลูกไผ่มาจากเมืองเรนูคนใด มาต้อนมาฝากพ่อปู อืม ผู้ใดกินก้อยกิน อันนี้บ่แซ่บ <coughs> ฟ้าวไปเฮ็ดประกันไปเลย อืม <coughs> ผักมีความผิดพลาดสูง มันแน่นอนนะผักนะ เอาไปเข้าห้องสอบนะโอ้ย กะเดาอย่างเดียวนะ น้ำพริกอ่อนเนี่ย อืม อีพออีเบะ แซ่บบ่มีแนวคือ คักขนาด <coughs> แม่ต้องดีขึ้นแล้ว <coughs> น้ำตาล น้ำตาลลด เดี๋ยวยังปลาบ้านไหน <coughs> ปลาบ้านไหน <coughs> น้ำตาลหมอว่าน้ำตาลสวิงอยู่เนี่ย อย่าให้กินข้าวเหนียวนะ <coughs> โอ้ แล้วก็ซัดข้าวหลามคนนะ นั่นละแม่เศร้าครับต้องไปร้องไปล่ำน้ำเพลิน เคมีกำลังตรงกันครับ ท่านผู้ชมครับ แมงวันยังอยากกินน้ำมันสิแซ่บทำไมเนาะ โอ้แท้หน้าพี่น้องเอ้ยบัดน <coughs> ผม ผมจริงครับ ทั้งผักกระเดาทั้งผักใจแบบ ปุ่มไปลงหม่องเดียวกันเบิด บอกง่ายพี่น้องเอ้ย <coughs> มาเด้อมาเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่องโลกของเผิ่ง อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกินแซ่บนอนหลับสุขทุกคนอย่าเจ็บอย่าจน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ